สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องพลอยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องพลอยนะคะมีเตรียมส่งมอบรถนะคะคันนี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นสีพิเศษนะคะ ที่มีเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะเจ้ารุ่นนี้ก็คือ Next Gen WILDTRAK นั่นเองค่ะสำหรับ Next Gen WILDTRAK นี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ สปีดค่ะ ตัวนี้จะเป็น Bi-Turbo นะคะ ราคาจัดจำหน่ายค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ และสีส้มสีพิเศษนะคะ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ นี่เลยก็จะเป็นสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะพามาชมรอบๆคันนะคะ แล้วก็จะพามาดูว่ามีแต่งอะไรกันบ้างค่ะสำหรับตัวกระจังหน้านะคะ นี่เลย อันนี้แบบพิเศษสุดๆนะคะเพิ่งมาใหม่เลยสำหรับกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบ Raptor พร้อมไฟสามดวงนะคะ ที่น้องพลอยบอกว่ามาใหม่นะคะ ก็คือว่าสีของอักษรฟอร์ดนั่นเองค่ะ อันนี้เราได้ทำเป็นสีส้มแบบตัวรถเลยนะคะ ตัดกับสีดำนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีอย่างนี้นะคะ ตัวสีนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นเกล็ดเมทัลลิกนะคะ คือเหมือนกับสีตัวรถนั่นเองค่ะ ก็จะแบบวิบวิบมีเหมือนกากเพชรนิดนึงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะที่มีติดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวครอบไฟนะคะ เป็นครอบไฟหน้านะคะทำให้กระจังหน้านะคะทำให้โครงด้านหน้ามีความบึกบึนมากขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟนี่มี daylight มาให้นะคะ แล้วก็จะเป็น แอล อี ดี นั่นเองค่ะตัวนี้ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าท้ายค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะนี่เลย ตัวนี้นะคะก็จะมีคิ้วล้อสามนิ้วมาจากโรงงานค่ะ พร้อมกับแม็กยางเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า ขอบ สิบแปด ค่ะ ตัวแม็กนะคะก็มาจากโรงงานนะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ คือสีเทาดำนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นลายนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับด้านหูกระจกนะคะ ก็จะสีเดียวกับแม็กนะคะ คือสีกาไฟนั่นเองค่ะ ตัวนี้กล้องของ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะคะ เมื่อเราเปิดประตู เดี๋ยวคอยเปิดประตูให้ดูนะคะ นี่เลย ก็จะมีไฟส่องสว่างให้นะคะ ตัวนี้ สำหรับมือเปิดนะคะ ตัวนี้นะคะ เราสามารถ สแกนตัวนี้นะคะ แค่เอานิ้วไปทัชนะคะ เพื่อเป็นการล็อกรถนะคะ หรือสอดมือนะคะ เพื่อเป็นการปลดล็อกรถนั่นเองค่ะสำหรับตัวหูกระจกตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัว blind spot ให้ด้วยนะคะ ตัว blind spot ค่ะ ตัวนี้นะคะ เมื่อมีรถเข้ามาทางด้านข้างนะคะ ตัวไฟตัวนี้ค่ะ ก็จะกระพริบเป็นสีส้มให้นะคะ เวลาเราเปลี่ยนเลนต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยแจ้งเตือนเรานะคะ ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับตัวนี้ที่ติดเพิ่มเติมนะคะ จะมีเบ้ารองมือเปิดนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดนั่นเอง ตัวนี้จะมีราวหลังคานะคะ ที่ให้มาจากโรงงานนะคะ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับทางด้านท้ายนะคะ ก็มาพร้อม sport bar จากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัดกับสีกาไฟค่ะ จะมีนี่ค่ะที่ขึ้นทางกระบะท้ายนะคะ แล้วก็จะมีเป็นครอบไฟท้ายค่ะ ตัวครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เลยจะเป็นโครงเข้ารูปกับไฟเลยนะคะทำให้ตัวไฟอะค่ะ มีความชัดและก็ความโดดเด่นมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะกล้องหลังแล้วก็เซ็นเซอร์ท้ายนั่นเองค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะนี่ค่ะก็จะมีไฟทางด้านท้ายนะคะ แล้วก็ พอให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ มีน้ำหนักเบานะคะสำหรับภายในตัวนี้นะคะ นี่เลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ นี่ค่ะ จะเป็นปรับเลื่อนหน้าถอยหลังขึ้นลงเอนหลังนะคะ แล้วก็จะมีที่ดันหลังให้ด้วยค่ะ ไฟหน้าก็จะเป็นออโต้เลยนะคะ ตัวนี้ สามารถปรับได้เลยเป็น Push Start นะคะ มาพร้อมกับนี่ค่ะ Adaptive Cruise Control นะคะ ตัวหน้าจอนะคะจะเป็นดิจิตอลสีนะคะ ขนาด สิบ นิ้วค่ะ ส่วนจอกลางตรงนี้นะคะ จะมีขนาด สิบสอง นิ้วนะคะอันนี้สามารถเชื่อมต่อนะคะ ตัว Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ โดยไม่ต้องเสียบสายเลยค่ะ นะคะจะพาไปชมบรรยากาศการส่งมอบนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไปชมกันเลย ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ฟอร์ดพระประแดงนะคะ เรามาส่งมอบรถนะคะ เจ้าสีส้มคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกว่าชื่อว่าน้องจอชนะคะ หล่อมากๆค่ะคันนี้ อยากสอบถามนะคะ ทางคุณพ่อว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจกับลูกเขาครับที่เขาได้ออกรถใหม่จนสมใจเขาครับ
อ๋อ แล้วแล้วตัวรถเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อหล่อไหมเอ่ย
ก็หล่อสวยถูกใจครับ
อ๋อสวยถูกใจได้เลยค่ะ
ครับ
ก็วันนี้นะคะ รับรถไปขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกท่านเลยนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อน้องพลอยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า ห้า แปด สี่ ศูนย์ สอง นะคะ หรือว่า add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี นะคะ พี แอล โอ วาย ดอท เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย